ปลายตัวใหม่นะครับ จะเป็น ดอกหนาแบบนี้นะฮะ สลับ สวัสดีเพื่อนๆที่ชื่นชอบการทำเกษตรทุกท่านครับ คลิปนี้ผมฟุกจาก One Man Farm นะครับ จะมารีวิวดอกเจาะดินนะครับ แบบ 2 แบบว่าจะแบบไหนจะดีกว่ากันนะครับ เกริ่นก่อนนะครับว่าเครื่องเนี่ยผมซื้อมาได้ประมาณ 2 ปีนะครับ แล้วก็ เป็นหนึ่งในเครื่องจักรเกษตรที่ใช้แล้วรู้สึกคุ้มค่ามากนะครับ ก็มี อยู่หลายเครื่องนะครับที่ใช้แล้ว รู้สึกว่ามันผ่อนแรงในการทำฟาร์มคนเดียวนะครับ ได้คุ้มมากเลยนะครับ นั่นก็คือเครื่องเจาะดินนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง2จังหวะนะครับ ใช้มา2ปีนะครับ ดูจากพวกเสาพวกนี้นะครับ ผมใช้เครื่องตัวเนี้ยขุด ไม่ถึง ต้นหนึ่งนี้ไม่ถึง3 นาทีนะฮะประมาณถ้าเกิดไม่เจอหินก้อนใหญ่ๆนะครับ ก็ แต่ทีนี้ครับอย่างที่บอกครับบางตำแหน่งนะครับ จะเป็นดินถมบ้างเป็น ดินดอยนะครับ จะเจอหินก้อน ปนอยู่มากเลย ซึ่งหัว นะครับตากล้องมาดูใกล้ๆนะครับ นี่นะฮะอันนี้คือหัวที่ติดเครื่องมา มันจะเป็นแบบนี้นะครับ ปลายมันจะเป็นดอกสว่าน นะครับ ดอกสว่านประมาณ 12 มิล แบบนี้นะครับ ผมไม่แน่ใจ ว่า กี่มิลแน่นะครับแต่ลักษณะการทำงานมันก็มันใช้ได้สำหรับดินที่ ร่วนซุยดินที่ ปรับ คุณภาพมาแล้วนะครับ มันจะสู้ ดินแข็งไม่ได้ครับ หรือว่าดินที่มีหินปนอยู่นะครับ ผมก็เลยลองสั่งแบบนี้มาดูนะครับ มาดูใกล้ๆกันฮะ ปลายตัวใหม่นะครับ จะเป็น ดอกหนาแบบนี้นะฮะ นี่ เห็นไหมครับถ่ายแบบนี้หน่อยไม่งั้นโฟกัสหน้า นี่ฮะโฟกัสไหมชัดไหม ดอกแบบนี้นะครับมันผมว่า มันเป็นที่เขาโฆษณาไว้มันจะเป็นสำหรับดินแข็งเจาะหนา นะครับ ก็ผมคิดว่าแบบนี้มันน่าจะสู้หิน สู้ดินแข็งมากกว่านะครับ ถ้าเกิดใครเพื่อนๆที่รุ่นราวคราวเดียวกันเคยดูเรื่องเต่านินจานะครับ เชเลเดอร์นะครับใช้ดอกเจาะแบบนี้นะครับยานของเชเลเดอร์นะฮะ มันจะมีหัวเจาะดินแบบนี้นะครับ ลักษณะคล้ายกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทดสอบกันดูนะครับว่า มันจะ สู้ ดินแข็งที่มีหินเยอะได้ไหมนะครับผม ไปกันเลย กด pause นี่คือ ที่หมักปุ๋ยคอกนะครับที่ผมทำไว้เมื่อสัปดาห์ก่อนแต่ต้อง ชะงักนะครับเพราะว่า มันเจอหินแข็งนะครับพื้นลักษณะเป็น เจอหินแบบนี้ ทุกๆนิ้วเลยนะครับเจอไปก็เจอหินแข็งนะฮะก็เลย มีโอกาสได้สั่งตัวนี้มานะครับเดี๋ยวเราจะลองกันดูว่าแบบเก่าเนี่ยมันขุดไม่ได้มันจะมีลักษณะยังไงนะครับลองดูตัวดอกแบบนี้อีกทีนะฮะ นี่นะฮะ เดี๋ยวจะดูว่า มันเจอทางตันมันจะเป็นยังไงนะครับโอเคแล้ว แต่ก็ลองถ่ายนี่นะครับเดี๋ยวผมจะถอนเสาออก เสาตัวนี้มันถอนง่ายนะเพราะว่าอย่างที่บอกครับมันเจอทางตันมันขุดลงไปแค่ประมาณ นี่นะ มันขุดไปแค่ประมาณ20เซนเองสเปคผมคือ50เซนนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะถอน ดู ตากล้องมาดู ชัดๆนะฮะ ดูใกล้ๆ โอเคนะ เดี๋ยวลองจะ สตาร์ทเครื่องยนต์ดู อันดับแรกนะครับปั๊มน้ำมัน อันนี้ผมเติมน้ำมันผสมมาแล้วนะเป็น2จังหวะต้องใส่ ผสมน้ำมันโอเคเปิดโช้คสักครึ่งหนึ่งนะฮะเปิดสวิตช์ on ท่อไอเสียมันอยู่ด้านนี้นะครับผมก็เลยต้องเอาออกไปด้านนอก นี่ฮะตากล้องมาดูนะ เมื่อกี้เหมือนมันจะลงนะครับแต่มันเป็นดินเก่านะครับที่ผมขุดไปแล้ว นี่นะ เมื่อกี้คือเสียง ของทางตันนะครับ นี่คือ มันขุดไปต่อไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่าดิน ข้างล่างมันแข็งนะครับ แบบนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยน หัว นะฮะ โอเคมาดูใกล้ๆนะวิธีเปลี่ยน เอากิ๊บนี่ออกนี่นะ จะหายไหมเนี่ย โอเคไว้บนใบโพธิ์นะครับ นี่ฮะหัวแบบนี้ ใส่สลับครับ โอเค เสร็จเรียบร้อย ง่ายมากนะฮะ แต่ตัวนี้ คล้องไว้ที่เดิมนะครับ กันหาย โอเค สตาร์ทนะครับปั๊มน้ำมันอีกรอบนะครับ ตอนนี้ได้ประมาณนี้นะครับ ประมาณ25 เซนนะครับ ว้าว ตอนนี้นะครับเบื้องต้นพอ หย่อน ปลายสว่านลงไปนะครับ มันกระแทกเอาหินแข็งให้แตกแบบนี้เลยนะครับ นี่ เรามาดูในหลุมนะครับนี่ หินแข็งๆที่เกาะตัวกันแบบนี้นะเป็น แถวนี้จะเป็นดอยนะครับ ดินดอยนี่มันจะไม่เหมือนดิน ทางภาคกลางนะมันจะแข็งมาก นะ เดี๋ยวผมจะลองเจาะไปอีกนะ มาดูใกล้ๆครับ นี่นะ ว้าว ว้าว ดูหัวเจาะนะครับ มาดูใกล้ๆ หัวเจาะยังอยู่เหมือนเดิมนะฮะ สีหลุดออกไปหน่อยนะครับ ปกติ โอเค ที่ผมหยุดนะ เพราะว่า มันต้องล้วงดินออกทุกๆครั้งเลยนะ เพราะว่า มันกระแทกเอา นี่นะ หินก้อนใหญ่ๆแตกออกมาเลย สุดยอดนะ หัวแบบนี้ นี่นะ มันจะต้อง เจาะไปเอาออกไปนะ เพราะว่า มันทำให้หินแตกไม่ได้นะครับ คือหินที่มันอยู่ตรงผนังรูนะครับ มันจะทำให้ เครื่องมันงัดนะฮะ ตรงนี้ต้องระวังนะครับ แต่ตอนนี้ก็ เมื่อกี้ไม้เราวัดได้ ประมาณตรงนี้นะ ลองถอยออกไปหน่อย นะ เมื่อกี้วัดได้ประมาณเท่านี้ 25 เซน นี่ตอนนี้ก็ ถึงตรงนี้แล้วประมาณ30 เซนแล้วนะครับ น่าใช่ นี่นะประมาณนี้รอยเดิมอยู่แค่นี้เอง นี่ครับ ตรงนี้ตอนนี้ลึกไปขนาดนี้แล้ว นี่30 เซน นะครับ ที่จริงผมกะไว้ว่าสัก50นะ แต่รู้สึกว่ามันจะสั้นไป30ก็ยังโอเคแล้วผมว่า โอเคครับ เป็นที่น่าพอใจนะครับ เป็นอย่างที่ผมคิดจริงๆด้วยนะครับว่า หัวเจาะ แบบเก่านะครับ มันทำงานได้ไม่ดี นะก็เลยเปลี่ยนซื้อมาเปลี่ยน ตัวนี้นะครับ โอเค แบบนี้นะครับก็ อย่าไปสั่งมานะเพื่อนๆ เสียเวลาเสียแรงนะ เอาทั้งทีก็เอาแบบหัวแบบนี้ไปเลยนะครับผม นี่ โอเคครับ ภาพกว้างๆเลยครับ จบแล้ว โอเคนะฮะ เห็นไหม เห็นไหม
ค่ะ
โอเค สำหรับคลิปรีวิวเปรียบเทียบหัวเจาะดินนะครับ แบบหัวบางกับหัวหนานะครับ ก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับ หัวหนากินขาดนะครับ ซื้อทั้งทีก็ ซื้อให้มันเป็นแบบดีไปเลยนะครับ จะได้ไม่เสียเวลานะครับ เพราะผมเสียเวลามา2 ปีแล้ว ผมก็ ต้อง ถ้าเป็นหัวบางเนี่ยมันต้องใช้จอบขุดร่วมด้วยนะครับ ก็ถ้าแบบเนี้ยมันก็ ดูด เอาหินอะไรออกมาได้ดีนะครับ หัวแบบนี้นะฮะ สังเกตดูตรงปลายนะครับ เหมือน ยานของเชลเดอร์นะครับ ถ้าเกิดใครเคยดูนินจาเต่า นะครับ โอเค นะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดใครจะซื้อเครื่องเจาะดินนะครับ แนะนำให้ใช้ ซื้อเป็นแบบ ดอก4 นิ้วนะครับ จะใช้เยอะนะครับ อย่างเช่นเสาโรงเรือน เสา โรงรถ เสากล้องวงจรปิด หรือว่าเสาอย่างเช่น เสาที่จะทำท่อนไม้อะไรประมาณนี้มันก็จะประมาณ4 นิ้วนะครับ ก็จะใช้ได้คุ้มอย่างเสา อะไรนะ เสารั้วลวดหนามนะครับ ก็4 นิ้วเหมือนกันนะครับ ก็ใช้กันยาวๆเลยชุดนี้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ